สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเกษตรลองทำนะครับผม เวลาช่วงที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับพี่น้องแล้วพี่น้องไม่ได้กรีดยางนะครับ หรือว่ากรีดยางไปแล้วฝนมาตกลาดในยาง แล้วก็ได้พักไปหลายวันนะครับสองวันสามวัน หรือสี่ห้าวันก็แล้วแต่นะครับผม ก็คือหลังจากนั้นพอเรามากรีดน้ำยางก็จะออกไม่ดีเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับ สาเหตุมันเป็นเพราะว่า ต้นยาง มันจะมีระบบป้องกันตัวเองนะครับพี่น้องครับคือเซฟตัวเองนะครับ จากโรคต่างๆที่เข้ามากับน้ำฝนนะครับ ยิ่งผ่านไปหลายวันนะครับโรคมันก็จะลุกลามมากขึ้นต้นยางมันก็จะยิ่ง save ตัวเองมากขึ้นนะครับพี่น้องครับท่อน้ำยางตรงตรงตรงหน้ายางของเรามันก็จะเริ่มตีบ เริ่มตีบเริ่ม ต้นยางมันก็จะทำให้คือป้องกันตัวเองนะครับคือ ไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปในท่อน้ำยางได้มันก็คือจะต้องทำให้ท่อน้ำยางตีบนะครับยิ่งผ่านไปหลายวัน มันก็จะยิ่งตีบตันมากขึ้นนะครับพี่น้องครับ เป็นเหตุให้เวลาเรามากรีดแล้วทำไมน้ำยางมันไม่ค่อยออกนะครับ แต่ถ้าตกแค่วันเดียวแล้วเรามากรีดอันนั้นก็ออกดีเป็นปกตินะครับพี่น้องครับเพราะว่าเชื้อโรคยังไม่ได้เข้าไปมากนะครับยังไม่ได้เข้าแล้วก็น้ำต้นยางมันยังไม่ได้สร้างระบบคุ้มกันตัวเองนะครับอันนี้คือฝนตก ฝนตกแค่วันเดียวนะครับพี่น้องครับ แล้วก็เมื่อวานผมก็กรีดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ก็จะมากรีดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับในลักษณะนี้คือต้นยางเขายังไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันตัวเองนะครับยังไม่ได้ทำการปิดท่อน้ำยางนะครับพี่น้องครับนะครับน้ำยางก็จะไหลปกตินะครับยางออกเต็มหน้านะครับก็เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ครับ น้ำยางก็จะไหลปกตินะครับผมพี่น้องครับเต็มหน้าอยู่นะครับ ครับพี่น้องครับ ก็ จากที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ พี่น้องคงจะ สงสัยนะครับว่าทำไมถึงเปลี่ยนเสื้อนะครับพอดี แบตหมดนะครับพี่น้องก็เลยเข้าไปชาร์จแบตนะครับ ก็จากที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ เวลาฝนตกลาดหน้ายางของเราแล้ว สองสามวัน หรือนานกว่านั้นนะครับทำไมเวลาเรามาเปิดหน้ายางเปิดกรีดแล้วมัน ยางถึงไม่ค่อยอยากจะออกนะครับพี่น้องครับ ก็เพราะว่า มันเป็น เป็นปฏิกิริยาการ save ตัวเองของต้นยางนะครับ ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้ากับ มาทางน้ำฝนนะครับโดยการ เขาจะบีบรัดท่อน้ำยางให้ เล็กลงนะครับพี่น้อง ให้ เชื้อโรคผ่านได้น้อยมากที่สุดนะครับก็คือ มันจะเป็นส่งผลให้เวลาเรากรีดแล้วมันน้ำยางจะไม่ค่อยออกนะครับ วิธีก็คือไม่ต้องคิดอะไรมากครับพี่น้องครับมีดแรกก็เวลาเรามาเปิดกรีดก็กินขี้หนาหน่อยนะครับ แล้วก็ย้ำ มีดที่สองต่อไปก็คือกินบางๆก็ได้นะครับ ก็ สักสองมีดนะครับพี่น้องน้ำยางเขาก็จะออกเป็นปกติแล้วนะครับ ก็คืออย่างตัวอย่างที่ผมกรีดให้ดูก็คือ อันนั้นฝนตกแค่ราดแค่คืนเดียวนะครับ แล้วก็ มากรีดเลยคือคือ ยังไม่มีผลเท่าไหร่นะครับคือน้ำยางก็ยังออกเป็นปกติอยู่นะครับพี่น้องครับ แต่ถ้าผ่านไปสองคืนสามคืน หรือนานกว่านั้นนะครับต้นยางเขาก็จะเริ่ม มีปฏิกิริยาสร้าง ระบบป้องกันตัวเองนะครับพี่น้องครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คง มีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ ก็หวังว่าพี่น้องจะได้ สาระความรู้อะไรไปบ้างนะครับพี่น้องครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ